สวัสดีจ้า วันนี้นะคะอยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลค่ะ วันนี้นะคะเนเน่มารีวิวรถเข้าใหม่ค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะนี่มาพร้อมกับรถทำมาหากินค่ะ เพราะว่าคันนี้เป็น Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบ ได้หน้าหมูแบบนี้แค่นี้ไม่พอนะคะ คันนี้เป็นรถตอนเดียวพร้อมบรรทุกสุดๆ พร้อมบรรทุกยังไง เพราะเนเน่จะมาให้ลูกค้าเลือกค่ะ ระหว่างคอกตู้ทึบเพลาลอยกระทะผ่าอยากได้อะไรบอกมาเดี๋ยวจัดให้นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆ ราคายังไม่มา แต่ว่าเนเน่เอามารีวิวให้ก่อนแล้ว เพราะว่าอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ดูรีวิวของเนเน่อยู่ได้ดูรถสวยๆ รถเข้าใหม่และได้จับได้จองก่อนใครเลยค่ะ คันนี้นะคะ กระจังหน้าสวยมากทุกคนหน้าหมูอย่างที่เนเน่บอกเลยค่ะ ตาไฟดวงไฟดวงใหญ่ ๆ เลยนะ ล้อหน้านะคะ คันนี้เอารีวิวแบบเดิมก่อนนะ คันนี้นะคะล้อเดิมเป็นล้อกระทะนะคะ จากโรงงานเลยจาก toyota นะคะยางเดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้ใหม่ฟรีสี่เส้นไปเลยค่ะ คันนี้นะคะมีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำนะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวนะคะ ฟิล์มเดี๋ยวเนเน่ติดให้ใหม่ไปเลยรอบคันภายในสวยๆจากที่รักจ๋าคันนี้มีที่กันเล็บให้ด้วยนะคะ นี่ให้ดูเลยอันนี้รถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งนั้น ให้เห็นเลยว่ารถสมชายคาร์เซ็นเตอร์เวลาเข้ามาเนี่ยเขาสวยจริงๆ สภาพนางฟ้าจริง ๆนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าหายห่วงได้เลยว่า ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะ และนี่อย่างที่เนเน่บอกค่ะ ตอนเดียวอยากได้คอกอยากได้ตู้ทึบบอกมา อยากได้เพลาลอย อยากได้กระทะผ่าก็แจ้งมาเลยจ้ะเดี๋ยวจัดให้นะคะ มาเร็ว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  ให้ดูด้านหน้าอีกที เดี๋ยวจะพาดูห้องเครื่องค่ะ นี่นะคะเนเน่เปิดโชว์ไปเลยคันนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ ห้องเครื่องสวยๆคันหน้าไม่มีบิดไม่มีโค้งไม่มีงอค่ะ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ ฝากระโปรงสวยๆเลย แต่ต้องอาบน้ำก่อนนะเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงกันสักนิดนึงจ้ะ นี่ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยเนเน่ขึ้นให้แล้วนะคะ นี่ยาวประมาณ สิบ ล้านหลานะคะ ใครอยากได้รีบโทรเข้ามานะคะ เนเน่นะ รอรับสายอยู่นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะ อยากดูรีวิวรถรุ่นไหนคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวน้องหามารีวิวให้นะคะสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ